พระอริยสงฆ์รูปที่หนึ่ง หลวงปู่เสากันตสีโล วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เสากันตสีโล ท่านเป็นพระปรมาจารย์กรรมฐาน ผู้ที่มีอัธยาศัยน้อมไปในทางสมถวิปัสสนา มีความเพียรเป็นเลิศ ภูมิจิตกว้างขวาง มีเมตตาเป็นสาธารณะ สุขุม พูดน้อย ใฝ่ใจในธุดงควัตร หนักแน่นในพระธรรมวินัย ชอบวิเวก ไม่ติดถิ่นที่อยู่ ราวปีพุทธศักราช 2434 ท่านหลวงปู่เสาได้เที่ยวธุดงค์ผ่านหมู่บ้านคำบง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้เทศนาสั่งสอนท่านพระอาจารย์มั่น สมัยยังเป็นฆราวาส จนเกิดศรัทธาเลื่อมใสติดตามออกบวช จุดนี้เองจึงเป็นเหตุแห่งความยิ่งใหญ่ของวงพระกรรมฐานตราบจนทุก